บผมโอ้ นะ
นี่
นะฮะ
สักครึ่งชั่วโมงได้ไหม
อืม
ครึ่งชั่วโมงเลยได้ไหม
เอางั้นเลยไหม
เอาวันนี้ไม่ต้องอาบน้ำนะคะ
มันจะเมื่อยอะสิ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
มันจะเมื่อยไปหน่อยครึ่งชั่วโมง
วันจะเมื่อย
ค้างท่าเดิม
<laughs> ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงเวลานี้ขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆกันสักหน่อยนะคะ
ครับผม นะ
นะคะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยได้เลย
ค่ะแต่ขออนุญาตนั่งนะนั่งนะคะ นั่งลงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยระวังนะครับตรงนี้ตรงทางลาดนี่
มา คุณซีเกมเชิญนะคะ
อ่าโอ้โหเป็นเกียรติมากเลยวันนี้ดีใจมากนะฮะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วก็ได้ถ่ายภาพกับน้อง
เชิญค่ะ เออ
ขอบคุณครับ
ด้วย
ตอนนั่งอะพอได้แต่ตอนลุกอาจจะลำบากนิดนะคะ
ทุก
แม่
<laughs> อ่ะด้วยกันนะครับทุกท่านครับ
ยิ้มหวานค่ะเลนวายนะคะทุกท่านค่ะด้านหลังด้วยนะคะ พร้อมนะขอกล้องกลางก่อนนะคะ
โอเค
พร้อม
พร้อมนะทุกท่านนะเตรียมตัวเลยยิ้มกว้างๆไว้ หนึ่ง สอง สาม
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
สุดยอดขอวิดีโอด้วยนะคะ
เอาวิดีโอด้วยวิดีโอด้วย
ขอวิดีโอนิดนึงนะคะขอวิดีโอดุกดิกได้นะคะดุกดิกได้นะคะ วิดีโอหนึ่งสองสาม
เย้
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเสียงกรี๊ดดังๆให้กับไรอัลกาจบัณฑิตหน่อย
เดี๋ยวช่วงนี้ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยเล็กน้อย
ได้เลย
นะคะอาจจะหนักนิดนึงนะคะช่วงนี้
ได้เลยได้เลยครับ
นะ
ต้องการคนช่วยแบกไหมครับ
ผมไหวเสมอครับ
ไหวเสมอ
อ๋อไหวเสมอนะฮะ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็จะ
ทำงานหนักหรือเปล่า
นิดนิดหน่อยหน่อยๆครับ เพราะว่ามีซ้อมคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตอะไร
ใช่มีคอนเสิร์ต The Ryan คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ต
The Lion เมื่อไหร่เมื่อไหร่
12 แล้วจะเปิดรอบอีกรอบที่ 2 คือพรุ่งนี้เป็น 13 12 กรกฎาคมและ 13 กรกฎาคมครับ
อืม
จริงๆรอบแรกหมดไปแล้ววันที่ 12 ก็เลยเพิ่มรอบเป็นรอบที่
ค่ะ
2 วันที่ 13
ค่ะทัน
ใช่
โอ้โห
ไหมคะทันไหม
ทันไหมแม่
ซื้อบัตรทันไหมอ๋อทันได้ดีทันใช่ไหม
พรุ่งนี้เปิดวันแรกพรุ่งนี้เปิดวันแรก
อ๋อเพิ่งเปิด
ไหนใครมีบัตรแล้วบ้างฮะสองรอบเลยเหรอโอ้โ
สองรอบเลยฮะ
โอ
ใช่
ห้
สงสัยต้องเปิด3 4 5 6แล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอฮะงบมันจะบานปลายนะฮะ
วันที่ 12 ใช่ไหมฮะ
ครับ
12
12 13นะ
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวผมไปช่วยขนนะ
ไม่ต้อง
ได้เลย
นะฮะเพราะว่า
ไม่ต้อง
หนูจะหนักไงเกรงใจ
น้องน่าจะไหวอยู่
อ๋อนะฮะ
ไหวอยู่ไหวอยู่ใช่ครับ
เออ
โอเค
น้องน่าจะไหวอยู่วันนี้ให้ฝากถึงผลิตภัณฑ์
ครับผม
OTOP หน่อยค่ะ
กับคุณก้านตองทุ่งเงิน
เย้
โอ้
จะได้สนุกสนานกันนะคะในช่วงเย็นๆนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะมากระทบไหล่กับศิลปินรับความสุขนะคะ ผ่านบทเพลงนะคะ ก็ติดตามมาได้ในช่วงเย็น แต่ว่าสำหรับงาน OTOP MIDYEAR 2025 เราเปิดรอต้อนรับทุกท่านนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยค่ะ จนถึงเวลา 21 นาฬิกานะคะ แล้วก็งานนี้ยังมีไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ท่านใดสะดวกเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้แล้วนะคะ รถไฟฟ้าสายสีชมพูรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวย ทำไมเพิ่งเจอกันคะขอบคุณมากค่ะ วันนี้เราเจอ
ขออนุญาตครับผมตอนนี้ใครมีคูปองเพิ่มเติมที่เขียนชื่อแล้วเขียนหมายเลขโทรศัพท์แล้วนะส่งตรงด้านหน้าเวทีหรือข้างเวทีกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตก่อนที่เราจะปิดรับคูปองของวันนี้นะครับแต่ว่าทางนี้ไม่เป็นไรใครที่กำลังช้อปปิ้งอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ช็อปไปให้ชื่นใจกันได้เลยเพราะว่าคูปองของท่านเนี่ยนะครับจะได้ถูกนำไปรวบรวมนะครับกับคูปองในการลุ้นโชคในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเพื่อว่าจะได้ลุ้นรับ voucher นะครับจากทาง Thailand ซึ่งเราสามารถช้อปปิ้งกันได้ต่อจากทางที่คูปองของเราแน่นอนนะครับมูลค่า 1,000 บาท 15 ท่านผู้โชคดีที่จะได้รับ 1,000 บาทในช่วงต่อจากนี้จะเป็นใครแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะฮะใครที่มีคูปองที่อยากจะลุ้นโชครอบนี้และเขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเดินตรงมาด้านหน้าเวทีอีกสักครู่เราจะรับของรางวัลนะครับปิดรับคูปองของรอบนี้แล้วนะครับ
เชิญได้เลยนะคะรอบนี้เป็น voucher มูลค่า
ในช่วงต่อจากนี้นะครับ ท่านอื่นใดนะครับถ้าอยากเป็นชื่อของคุณเป็นผู้โชคดีก็เตรียมตัวได้เลยนะเราจะได้ไปช้อปปิ้งสินค้าจากผู้ประกอบการของเรานะครับผมที่อยู่ด้านหลังนี้ก็ต่อได้เลยนะฮะ
นะคะสำหรับช่วงนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆแล้วนะคะจากโรงแรมต้นโปอุดรธานีค่ะเรียนเชิญโอท็อปศิลปินโอท็อปนะคะสามารถใช้นะคะเลือกซื้อค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอจากอุดรธานีหรือว่าจะเป็นผ้าไหมทอฝีสวยๆจากอุดรธานีนะคะรวมถึงเครื่องประดับนะคะอัญมณีซิทรีนค่ะวันนี้ค่ะจากกาญจนบุรีนะคะจากโรงแรมจิวเวลรี่หมายเลข FS19 นะคะท่านใดสนใจที่จะวันนี้ที่โรงแรมสาขาของเรานะคะก็สามารถติดตามได้เลยค่ะ ตอนนี้
15
15 รางวัลนะคะ
ลุ้นกันนะครับผมว่า 15 ท่านนี้ถ้าอยู่แถวนี้ย้ำนะครับ If you happen to be announce your name, please remember your name to show up at the station door. ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรายชื่อของใครนะครับอยู่ภายในงานของเรามีไหมมีใครที่ส่งคูปองมาบ้างครับขอยกมือหน่อยครับด้านหน้าเวทีโอ้หลายท่านเลยขอบคุณเยอะนะครับขอบคุณเยอะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ มาแล้วนะคะรายชื่อของเรานะคะ15 รางวัลท่านใดที่เป็นผู้โชคดีได้ยินชื่อแล้วนะคะท่านสามารถแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่และที่จะรับคูปองไปช้อปปิ้งต่อได้เลย นะคะนอกเหนือจากนี้เดี๋ยวเราจะมีช่องทางติดต่อไปนะคะท่านใดอยากจะลงทะเบียนจะติดต่อดีๆนะคะได้รับรองการด้วยค่ะ และช่วงนี้ค่ะนะคะ และเป็นผู้โชคดีท่านหนึ่งค่ะได้แก่ คุณสมฤดีแสงสุวรรณค่ะคุณสมฤดีแสงสุวรรณค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 08175773 8 โอท็อป 08175773 8 โอท็อปคุณสมฤดีแสงสุวรรณค่ะ
ยินดีด้วยครับกับคุณไพศาลผู้รักเจริญใจ คุณไพศาลผู้รักเจริญใจครับหมายเลขโทรศัพท์ 080 589 75 โอท็อป 080 589 75 โอท็อปครับ
ผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะคุณรัตนาพิทักษ์ไพศาลค่ะคุณรัตนาพิทักษ์ไพศาลหมายเลขโทรศัพท์ 08470150 โอท็อป 08470150 โอท็อปคุณรัตนาพิทักษ์ไพศาลค่ะ
ผู้โชคดีท่านต่อไปครับคุณอุษารุ่งจิระปริญญาครับคุณอุษารุ่งจิระปริญญาหมายเลขโทรศัพท์ 08981353 โอท็อป 08981353 โอท็อปครับ
ผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะคุณจิรานุวัฒน์แสงสุขสว่างค่ะคุณจิรานุวัฒน์แสงสุขสว่างค่ะหมายเลขโทรศัพท์ 08262529 โอท็อป 08262529 โอท็อปค่ะ
ยินดีด้วยครับกับคุณสุภลักษณ์มะลิทองครับคุณสุภลักษณ์มะลิทองหมายเลขโทรศัพท์ 095 739 38 โอท็อป 095 739 38 โอท็อปครับ
ท่านอยู่ด้านหน้าก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะคุณชำนาญถาวรสุภเจริญค่ะคุณชำนาญถาวรสุภเจริญหมายเลขโทรศัพท์ 08768639 โอท็อป 08768639 โอท็อปค่ะ
ยินดีด้วยครับกับคุณจำปาสุทธิการครับคุณจำปาสุทธิการหมายเลขโทรศัพท์ 089 003 18 โอท็อป 089 003 18 โอท็อปครับ
ผู้โชคดีท่านต่อไปค่ะคุณราณีหนองบัวค่ะคุณราณีหนองบัวหมายเลขโทรศัพท์ 064 392 95 โอท็อป 064 392 95 โอท็อปคุณราณีหนองบัวค่ะ
ยินดีด้วยครับกับคุณณัฐวัฒน์จรูนคุณการครับคุณณัฐวัฒน์จรูนคุณการครับหมายเลขโทรศัพท์ 089 249 51 โอท็อป
เดี๋ยวจะไปแล้วมา